ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่ สิบแปด ของเดือนมิถุนายน ซึ่งตรงกับแรม แปด ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะเสงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวง ประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะออกไปหางานทำหรือว่าไปทำงานอะไรก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ควรต้องออกไปในยามที่ดี สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การงานของท่านรู้สึกว่า จะดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่าน งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ แต่ระวังนะวันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการมาพูดมาจาทำให้ท่านนั้นหลงเชื่อให้เงินให้ทองเขา <coughs> อาจจะต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ท่านให้เขาไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ตอนเย็นๆอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดอะไรอาจจะมีการผิดใจกันได้ ให้ท่านใจเย็นๆและให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานวันนี้ท่านจะได้งานใหม่ๆทำบางคนนั้นที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำและจะเป็นงานที่ดีอีกด้วยจะมีเพื่อนฝูงหรือว่ามี ญาติพี่น้องชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้การจับจ่ายใช้สอยวันนี้อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวหรืออาจจะเป็นการกินเลี้ยงอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่ในในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีวันนี้ทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านก็ให้ ให้ท่านนั้นยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะได้โชคได้ลาภอย่างเต็มที่ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือว่าท่านจะ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าลงทุนวันนี้จะดีจะมีผลกำไรกำไรและมีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีงานดี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านโดยที่เรียกว่า มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเงินทองในวันนี้จะไม่ขาดเหลือหรือว่าจะทำอะไรก็มีความสำเร็จหยิบจับจ่ายเอาใช้สอยอะไรก็ได้ ในช่วงวันนี้ถือว่าการเงินนั้นมีพร้อมสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในเรื่องของความรักความใคร่ก็จะมีการจู้จี้หงุดหงิดนิดๆหน่อยๆในช่วงของวันนี้ท่านระวังอย่าใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆจะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ระวังทำงานรวมกันหลายคนอาจจะมีการโต้เถียงหรือความคิดเห็นจะไม่ตรงกันให้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างต้องใจเย็นๆหากว่าทำงานรวมกันหลายคน วันนี้อาจจะมีการหงุดหงิดหรือใจร้อน เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันจะจ่ายโน่นจ่ายนี่จะมีมากกว่ารายรับให้ท่านประหยัดประหยัดไว้จะเป็นการดีในวันนี้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ถ้าหากว่าเพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะมีการจับผิดเลี้ยวคอยหวาดระแวงให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะยุ่งยากเกี่ยวกับลูกน้องถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาอาจจะมีลูกน้องมาบ้างไม่มาบ้างบางทีงานเราก็จะเร่งรีบอาจจะทำให้เรานั้นต้องคิดมาก เพราะฉะนั้นในท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้งานบางสิ่งบางอย่างจะมีงานเร่งด่วน ให้เราทำอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินถือว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะจู้จี้พูดอะไรก็จะเอาแต่ใจตัวเองเพราะฉะนั้นในท่านระวังอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนอาจจะมีปากมีเถียงเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีครีม สีครีมหรือสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรก็จะดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ท่านจะมีราย รายได้มากจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอีกมากมายวันนี้ถือว่าการค้าขาย จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังอาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวงให้ท่านเสียเงินเสียทองได้ โดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพให้ท่านระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวัง อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในวันนี้ คนรักคนใคร่ดีวันนี้พูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้เราจะปรึกษาหารืออะไร เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ให้ความคิดเห็นเช่นเดียวกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวท่าน จะมีโชคมีลาภได้ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงาน <coughs> การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดกระทบกระทั่งกันได้ และความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การชิงดีชิงเด่นอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังไว้ ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้คนรักคนใคร่ก็อุดหนุนในการลงมือหรือว่าในเรื่องของการลงทุนจะลงทุนอะไรคนรักคนใคร่ก็ตามอกตามใจไม่ขัดไม่อะไรกันในวันนี้ถือว่าความรักของท่านมีความสุขมีความราบรื่นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี